ครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะผมจะมา แนะนำนะครับสำหรับการต่อหลังคากันแดดกันฝนนะฮะ สำหรับร้านขายของแบบน็อคดาวน์นะครับ ก็วิธีการต่อแบบของผมเนี่ยก็คือผมจะต่อแบบ ไม่เชื่อมนะฮะสามารถรื้อถอดประกอบได้ นะครับซึ่งผมจะใช้น็อตจับทั้งหมด นะฮะ ขนาดตัวหลังคาตัวนี้จะอยู่ประมาณความกว้างอยู่ที่3เมตรนะครับ นะยื่นหน้าออกมาประมาณ1.75 เมตร นะครับรวมที่ตรงที่ดัดโค้งลงมาแล้วด้วยนะครับ ก็อันนี้ผมจะใช้น็อตยึดทั้งหมดเลยนะครับตัว คาน ตัวเหล็กที่ยึดคานเนี่ยผมใช้เป็นตัวเหล็กฉากนะฮะแล้วก็ยิงสกรูเพื่อที่จะยึด นะครับทุกชิ้นสามารถถอดประกอบได้ นะครับ ก็ตัวคานเนี่ยที่ยื่นออกมาเนี่ยผมใช้น็อตตัวเดียวจับนะ เป็นไซส์10 มิล นะครับ อันนี้ก็คือเพื่อกันมันทรุดไม่เท่ากันนะมันจะได้ ไม่ดึงฉีกอะไรแบบนี้นะอันนี้ผมคิดเองนะครับ เพราะว่าตัวหลังคาตัวนี้น้ำหนักไม่ค่อยเยอะมากนะ เหล็กที่ใช้ผมก็จะใช้เป็นไซส์ไม่หนาเท่าไหร่ ตัวเสาเนี่ยด้านล่างผมจะ เทปูนไว้นะครับแล้วก็ฝังเพจไว้ นะฮะแล้วก็ตัด เสาผมใช้ขนาด 3x3 นะครับมาเชื่อม นะฮะด้านบนเนี่ยผมใช้ เป็นเพจเหล็ก2อันนะฮะก็คืออันบนผมจะเชื่อมติดกับคานเลยแล้วก็ใช้น็อตยึดเอาเพื่อ รื้อประกอบได้นะครับ ตัวเหล็กที่ใช้นี่ผมจะใช้หนาอยู่ที่มิลครึ่งนะครับตัว คานที่ยิงเมทัลชีทเนี่ยผมใช้อยู่ที่มิล2นะครับเป็นขนาด2นิ้วนะ2x1 ครับเนี่ยผมจะใช้เป็นเหล็กฉากแล้วก็สกรูยึด นะฮะสกรูผมก็จะหลายกษัตริย์หน่อยนะเพราะว่าหาที่เหลือๆมาใช้นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะฮะ ตัวคานที่วิ่งออกมาจากร้านน็อกดาวน์เนี่ยนะฮะผมใช้ เหล็กหน้า3นะ 3x1.5 ความหนาอยู่ที่ 1.5 มิล นะครับซึ่งผมว่ามันก็เพียงพอนะเพราะว่ามันไม่ได้ยืดมายาวมาก นะครับแล้วก็คานด้านหน้าเนี่ยผมก็ใช้ 1.5 มิลเหมือนกัน นะครับ ก็อยู่ได้นะ ตัวคานผมจะตั้งแบบเอี้ยวๆหน่อยนะเพราะว่าตัว หน้าร้านผม มันจะเอียงหน่อยๆเสาเนี่ยต้องขนานกับถนนนะแต่ว่าหน้าร้านเนี่ยไม่ได้ขนานกับถนน นะครับตัวแปร นะครับตัวแปรที่ยิงเมทัลชีทเนี่ยมันก็เลยจะเอี้ยวๆหน่อย เอียงๆไปนิดหนึ่ง ตัวหน้าร้านผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างนะคานมันก็เลยจะยาวเป็นพิเศษ นะมันก็เลยทำให้มันสั่นๆนะผมก็เลยต้องเอาตัวเหล็กนะมายิงค้ำไว้ตรงนี้ นิดหนึ่งนะ ไม่เพื่อไม่ให้มันสั่น พอยิงเข้าไปมันก็นิ่งเลย ทีนี้ก็นิ่ง นะครับ อันนี้ metal sheet ผมดัดลอนที่9จีบนะ อยากจะให้มันเอียงออกหน้ามาประมาณสัก45องศานะก็เลยดัดเนี่ยประมาณ9จีบ นะก็จะได้เอียงประมาณนี้เลย ครับก็เพื่อนๆคนไหนถ้าอยากจะได้ หลังคาเมทัลชีทนะแบบดัดปลายจวักลงอย่างเงี้ยก็ แจ้งทางร้านเขาได้นะเขาดัดให้เราได้หมด นะครับก็บวกไปกับราคาตัวเมทัลชีท นะไม่เพิ่มอีกไม่กี่บาทนะ
ก็ฝากไว้เป็นแนวทางแล้วกันครับ ตัวงบประมาณที่ใช้ทั้งหมดเนี่ย ขนาดของผมก็คือประมาณ3เมตร50นะครับกว้าง3เมตร50นะฮะแล้วก็ ยื่นออกไปเนี่ยความยาวเนี่ยอยู่ประมาณเมตร70นะครับเมตร70ถึงเมตร80นะครับงบประมาณที่ใช้เนี่ยก็ซื้อเหล็กแล้วก็ซื้อของไปประมาณ 6,000 นะครับรวมหลังคาเมทัลชีทแล้วนะหลังคาเมทัลชีทก็อยู่ประมาณ1,000เศษๆ เป็นไซส์ขนาด 0.3 พร้อมกับดัดตัวชายหลังคานะครับเหล็กนี่ ก็ยังเหลือนะ มีเหลือเส้น2เส้นนะครับตัวไซส์หน้า3นะครับก็ถ้าเบ็ดเสร็จทั้งหมดเลยคิดแค่ราคาของเท่าที่ใช้จริงๆเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 5,000 หน่อยๆนะครับ เพราะว่าเราทำเองทั้งหมด ประมาณนี้ครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะต่อกันสาดอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากคลิปนี้ไว้เป็นแนวทางนะครับ